สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC วินัย Channel วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า หลังจากไม่ได้ ลงคลิปนานนะ เพราะว่า ยุ่งเรื่องทำบ้านนะยุ่งเรื่องทำบ้านเสร็จก็พ่อมาเสียด้วยก็เลย ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ช่วงหลังนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนานๆจะได้ลงคลิปสักครั้งหนึ่งนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและ FC นะที่ยังคอยติดตาม คอยรับชมวิดีโอคลิปกัน ท่านใดที่ ลืมวินัย Channel ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ เอาไว้เริ่มต้นกันใหม่นะเพราะแอดมินก็ยอมรับว่าช่วงหลังแอดมินไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่า ธุระหลายอย่างนะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยของเรื่องของ เณรน้อยนะเณรน้อย ซื้อหวยยังโยมนะซื้อหวยยังโยม งวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลงคลิปนะของเณรน้อย ลงคลิปครั้งก่อนนู่น เข้ามา2งวดติดนะแล้วก็งวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลง นะไม่ได้ลงปรากฏว่าเข้าแตก3ตัวตรงเลยงวดที่แล้วนะ ส่วนของควายนำโชคก็ เข้าติดต่อกัน3งวดซ้อนเหมือนกันนะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้างวดนี้ก็เข้า ก็ แล้วก็มีเลขลับไม่เลขไม่ลับนะเลขคนไม่ลับนะ วันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะมีของซื้อหวยยังโยมเณรน้อยแล้วก็ ควายนำโชคแล้วก็เลขคนไม่ลับนะมีแค่3สำนักนะ ถ้าเลขถูกใจก็ลองเอาไปจัดได้ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านได้นะ วันนี้ก็ดูพาดูภาพต้นไม้ดอกไม้ นะดอกไม้บ้านแอดมิน สวยมากมะละกอก็ดกมากเลยนะ มะละกอก็ดกมากเลยนะ ตัดด้านบนทิ้งแล้วนะให้เหลือแต่กิ่งก้านสาขาแต่ว่า แต่ละกิ่งนี่ติดลูกเยอะมากนะแต่ละกิ่งติดลูกเยอะมาก ดอกไม้ก็สวยงามนะ ขึ้นเหลืองอลาม นะทั้งดอกไม้นั่น ทั้งดอกไม้แดง นะ เนี่ยกิ่งเฉพาะกิ่งหนึ่งนะไม่ต่ำกว่า20ลูก10กว่าลูก20ลูกอ่ะกิ่งนะ มันมีทั้งหมด4กิ่งนะ ตอนแรกมันเป็นต้น มันสูงเกินไปแอดมินเลยตัดนะตัดแล้วก็เอาเฉพาะกิ่ง ให้มันแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้ ติดลูกออกมาใหม่นะ ก็วันนี้ก็ไปดูกันนะ ซื้อหวยยังโยมของเณรน้อยงวดที่แล้วนี่แตก258นะ258ตรงๆนะ ท่านใดที่ ติดตามของเณรน้อยก็น่าจะร่ำรวยกันไปนะ วันนี้ก็ มาใหม่แล้วนะซื้อหวยยังโยมของเณรน้อย ก็ลองไปดูนะ568นะ689 68 89 94นะ เผื่อท่านใดถูกใจก็เอาไปจัดได้นะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้น แล้วมาดูของควายนำโชคนะงวดที่แล้วก็เข้า85นะเข้าเป็นตัวกลับนะเข้าเป็นตัวกลับ นะซื้อ เวลาซื้อก็ต้องซื้อกลับไปกลับมาอยู่แล้วนะบนล่างก็ได้อยู่8558ก็ได้กันนะ มาดูของงวดนี้นะของงวดนี้ ควายนำโชคจะให้เลขอะไรบ้าง งวดนี้ก็15 16 75 76นะ เลขน่าลงทุนนะ15นี่15 76นี่น่าลงทุนเหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อท่านใดชื่นชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ผ่านได้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะ มาดูที่ของ เลขคนไม่รับนะเลขคนไม่รับ เลขคนไม่รับก็มี14 15 18 67 68 95นะเลขคนไม่รับ14 15 18 67 68 95นะ ก็ลองดูครับ ชื่นชอบก็เอาไปจัดได้